สวัสดี สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีครับ เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กันนะฮะ ทองคำครับเช้านี้หลังจากที่มีการเปิดตลาดขึ้นมาในช่วงเช้านะฮะ ก็ได้มีการลดตัวลงไป เช้านี้ลดตัวลงไป หนึ่งพันหกร้อย จุดครับ หลังจากนั้นก็มีการยกตัวขึ้นมานะครับ แนว ราคาเปิดของเมื่อเช้านี้นะฮะ ในส่วนของทองคำนะครับ ยังเป็นแนว รับสำคัญแนวเดิมนะครับ สามหกสองสอง สามหกสองสาม นะครับ เป็นแนวรับ โลเดิมที่ ราคายังไม่สามารถที่จะมายืนต่ำกว่าราคานี้ได้นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญในช่วงของสัปดาห์ก่อนท้ายสัปดาห์นะฮะ ทองคำยังไม่สามารถขึ้นไปเคลียร์ ไฮตัวนี้ได้นะครับ เป็นไฮ ไฮที่ลดต่ำกว่า ไฮที่ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ แล้วก็พยายามจะผลักตัวขึ้นไป แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะยืนเหนือแนว แนวนี้นะครับ ประมาณ สามหกห้าห้า นะ สามหกห้าห้า แล้วก็มีการลดตัวลงมาในช่วงเช้านี้ นะฮะ แนวรับสำคัญนะครับ สามหกสองสาม สามหกสองสอง ในโซนนี้ยังไม่สามารถที่จะยืนต่ำกว่าได้ ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าลงมาต่ำกว่านี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะไปเทสที่ สามห้าเจ็ดแปด สามห้าสองสาม ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นแนวรับสำคัญ สัญญาณฝั่งขาเซลล์เริ่ม เริ่มเห็นภาพได้บ้างนะครับ สำหรับ เอ่อ โลตรงนี้นะฮะ โลตรงนี้ยังไม่สามารถขึ้นไปเคลียร์ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปเคลียร์ทะลุไปแล้วนะครับ ฝั่งขาเซลล์ก็ต้องรอสัญญาณใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มลดตัวลงมาให้เห็นกันบ้างนะฮะ หลังจากที่ทองคำยัง เอ่อ ยกตัวขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ สาม สัปดาห์นะฮะ สาม สัปดาห์ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นครับในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามของเดือนสิงหาคม เป็นสัปดาห์ที่สามของเดือนสิงหาคม เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ว่าแนวโน้มหรือทิศทางของการประกาศอัตราดอกเบี้ยจะมีผล กระทบต่อเนื่องหรือไม่ หรือมีข่าวสารแทรกแซงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจจะมีข่าวแทรกเข้ามา ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ขอให้เช็คตามโซนนะครับ ถ้าใจจริงรอให้ลดตัวลงมาต่ำกว่า สามหกสองสองสาม สองสอง ตรงนี้ แล้วค่อยมาเทสที่ แนว สามห้าเจ็ดแปด สามห้า สองสาม หรือ สามสามเก้าศูนย์ ก็มีโอกาสที่จะลดตัวลงมาได้นะฮะในส่วนของฝั่งเทคนิคนะ นะครับเราไปดูข่าวสารกันบ้างครับสำหรับ ทองคำแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐในสัปดาห์นี้ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับเป็นวันจันทร์เช้านี้เป็นวันหยุดของทางญี่ปุ่นโอเคเป็นคู่สกุลเงินนะครับส่วนดอลลาร์สหรัฐครับในช่วงทุ่มครึ่งวันนี้มีการประ, ประกาศดัชนี ภาคการผลิตของรัฐนิวยอร์กนะฮะ ก็เป็นสองดาวนะครับยังไม่มีผลกระทบมากมาย แล้วก็ วันอังคารครับ วันอังคารมีการประกาศ Core Retail Sales นะครับช่วง ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันนะช่วงทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันของวันอังคารนะฮะส่วน วันอังคารเช่นเดียวกันครับทุ่มครึ่งมีการประกาศดัชนียอดขายปลีกนะ เดือนต่อเดือน นะครับเป็นข่าวสามดาว มาพร้อมกับ Core Retail Sales เช่นเดียวกัน ส่วน วันพุธครับอ่าวันพุธ ช่วงเวลา สามทุ่มครึ่งมีการประกาศสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นสองดาวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อที่อยู่อาศัยนะที่อยู่อาศัย กลางคืนของวันพุธโดยส่วนใหญ่นะครับเราไปดูกันว่าวันกลางคืนของวันพุธตรงกับวันวันพฤหัสของทางปฏิทินเศรษฐกิจ ในช่วงตีหนึ่ง ตีหนึ่งมี การแถลง แถลงการของคณะกรรมการ ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจ ตีหนึ่งของวันพุธแล้วก็ อืมนะครับมีการประกาศเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับในค่ำคืนของวันพฤหัส ตัวเลขเห็นไหมฮะตัวเลขอืมที่ทุกคน ทุกคนเฝ้าจับตามองเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับตัวเลขที่คาดการไว้นะครับอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยของทางดอลลาร์สหรัฐในค่ำคืนของวันพุธวันพุธก็คือตอนช่วงตีหนึ่งนะฮะ ตัวเลขออกมา สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีเฟดเข้ามานะครับตีหนึ่งครึ่งนะฮะ ค่ำคืนนี้ ก็ใคร ที่ save save พอร์ตก็ระมัดระวังด้วยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับเคลียร์พอร์ตได้ก็ดีแต่ถ้าเกิดว่าใคร คิดว่าตัวเลขคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ย นะครับอาจทำให้ทองคำ ได้มีการยกตัวขึ้นไป ก็สามารถไป bet ได้ในช่วงตีหนึ่งของค่ำคืนวันพุธครับ แล้วก็ทุ่มครึ่งครับมีการยื่นสวัสดิการการว่างงานแล้วก็มีการประกาศตัวเลขดัชนีการผลิตนะครับของธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียครับ ในวันศุกร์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  วันศุกร์ไม่มีการประกาศนะ ไม่กี่การประกาศอะไรเกี่ยวกับดอลลาร์สหรัฐนะก็จุดเปลี่ยนอาจจะเกิดขึ้นในช่วงของค่ำคืนวันพุธ ที่หลายคนเฝ้าติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง สาม สัปดาห์แล้วนะครับที่เราเห็น เรื่องของ อัตราดอกเบี้ยมีผลกระทบกับทองคำนะครับโอเคเราไปดู คู่สกุลเงินกันบ้างนะ เช้านี้ครับ ออสเตรเลียยังแข็งค่าต่อเนื่องครับยกตัว up trend นะฮะยกตัวเป็น up trend อย่างต่อเนื่องนะครับนิวซีแลนด์ยังพักตัวอยู่นะครับเป็น sideway แต่ยังเป็น sideway up นะที่เขายังแข็งค่าขึ้นมา ส่วน สกุลเงินเยนเยนก็พักตัวนะครับยกตัวขึ้นมาบ้างได้บ้างเล็กน้อยก็ยังพักตัวอยู่ นะฮะ จี บี พี เช้านี้ยกตัวขึ้นมาแข็งค่าชัดเจนมากขึ้นฮะสำหรับ จี บี พี แล้วก็ยุโรปยังพักตัวอยู่นะครับฟรังก์สวิสอ่อนค่าแต่เช้าเลยเช้านี้สำหรับฟรังก์สวิสนะ แล้วก็ในส่วนของแคนาดาก็ยังอ่อนค่าต่อเนื่องครับแคนาดาก็ยังมีการประกาศตัวเลขของ ของสัปดาห์นี้นะ ของสัปดาห์นี้วัน วันอังคารนะครับ ช่วง ทุ่มครึ่งนะครับมีการประกาศ Core ซี พี ไอ ดัชนีผู้บริโภคพื้นฐานของทางฝั่งแคนาดาก็น่าจะ น่าเฝ้าติดตามนะครับของแคนาดาด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของ UnicornDashboard นะครับก็เป็นภาพรวมนะครับเช้านี้เป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์ก็ระมัดระวังแล้วก็ ทยอยนะครับดูแนวโน้มทิศทางของ Currency ภาพรวม ให้ชัดเจนแล้วค่อยบริหารการจัดการออเดอร์ของท่านกับการบริหารการจัดการพอร์ต ของท่านด้วยนะครับสำหรับ วันนี้เป็นภาพรวมเล็กๆน้อยๆในฝั่งของ UnicornDashboard และ UnicornPanel นะครับที่ช่วย เทรดเดอร์ในการวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจในการเทรดสำหรับวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแต่คลิปนี้ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ